ชาวเน็ตสะดุดตาขายาวของน้องแอบิเกล จากภาพล่าสุดที่แม่ชมพู่นั้นโพสต์รูปน้องแอบิเกล เอ็นดูกันทั้งโซเชียลเลยล่ะค่ะสำหรับน้องแอบิเกลทายาทหมื่นล้านคนที่สามของนักแสดงสาวชมพู่อารยาที่น่ารักน่าเอ็นดูถอดเค้าพี่ชายฝาแฝดพี่พายุและพี่สายฟ้ามาคนละนิดคนละหน่อยส่อแววว่าโตขึ้นมาเป็นสาวก็ต้องสวยสะกดไม่แพ้แม่ชมแน่นอน ล่าสุดแม่ชมนั้นก็ได้อัปเดตภาพน่ารักน่ารักของน้องให้ชมกันอีกครั้งและได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Some coffee และหลังจากนั้นชาวเน็ตจำนวนมากต่างก็สะดุดตาที่ขาของน้องแอบิเกลค่ะที่จะดูเรียวและยาวและมีคอมเมนต์ออกมามากมายว่านางแบบแน่นอนขายาวมาก แขนยาวขายาวหน้าเหมือนทั้งพี่สายและพี่ยุ น้องเกลคนสวยสวยแน่นอนเครื่องหน้าชัดแขนขานิ้วยาวนางแบบโลกเป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ